ขอร้องแล้วนะคะ ช่วยขยับรถให้หน่อยค่ะ
โอ้ยเสาสีอยู่ได้จะอะไรกันนะกันหนา ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครต่ำใครสูง พวกเรามาต้อนรับแล้วนะคะท่านประธาน ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ เฮ้ยออก หลังจากที่บริษัทเราขาดทุนมาตั้งนาน ดูดิ ตอนนี้กำไรขึ้นมาแล้ว
ไหนไหน เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ
เออนี่โยก ฉันได้ข่าวว่าท่านประธานคนใหม่จะเข้ามาที่บริษัทเราด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาวันไหน เธอนี่โชคดีจังเลยเนาะ เพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่วัน บริษัทก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่เหมือนกับคนบางคน เอาแต่วางอำนาจใส่คนอื่น แล้วก็สร้างความวุ่นวายให้บริษัท
ใครเหรอวะ
อะไรของแกยายรปภจะอะไรนักหนาฮะ
เออพอดีว่าตรงนี้จอดได้หนึ่งคนต่อหนึ่งคันนะคะ รบกวนคุณขยับให้ใหม่หน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้มันจอดกินเลนช่องอื่นอยู่นะคะ
นี่แกเป็นใครเนี่ยรปภใหม่ที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ หนูเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกค่ะ หัวหน้าบอกว่าถ้าใครจอดผิดกฎต้องเสียค่าปรับนะคะ
ฉันจอดแบบนี้มาตั้งนาน ไม่เห็นมีใครหน้าไหนกล้าว่าฉันสักคน แล้วนี่เธอเป็นใคร
เออคือ
ค่าปรับที่ฉันจะต้องเสีย ฉันก็จะหักจากเงินเดือนแกนี่แหละ คอยดู
เอออย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ มันเป็นหน้าที่ของหนูจริงๆค่ะ และอีกอย่างมันก็เป็นการมีน้ำใจต่อคนอื่นๆที่เขาจะมาจอดด้วยนะคะ
นี่นี่ให้มันน้อยๆหน่อย อย่าคิดจะมาสั่งสอนฉัน ฉันเป็นคนสนิทของท่านประธานคนเก่า ตั้งแต่ท่านเริ่มเป็น จนตอนนี้ท่านออกไปแล้ว ไม่มีใครคนไหนกล้าทำให้ฉันไม่พอใจจำใส่หัวไปด้วย
เออคุณคะ คุณ คุณคะ
เป็นไงล่ะ คนนี้วีรกรรมเขาเยอะ เธอก็ระวังระวังไว้บ้างล่ะ
อืม
คุณจุ๋มน่ะเขาไม่ชอบให้ใครทำตัวเด่นกว่าเขา
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ขนาดนั้นแหละ
มามาแยกย้ายกันทำงานดีกว่า เดี๋ยวงานไม่เสร็จ
จ้า เออยก
หึ
เดี๋ยวเธอเอาเอกสารเบิกงบมาให้ฉันหน่อยสิ
ได้ได้ เอ๊ะ เหมือนฉันจะลืมไว้ที่รถ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะ รอแป๊บนึง
ได้ได้
คุณคะ ขอร้องแล้วค่ะ ช่วยไปขยับรถให้หน่อยนะคะ
หืมยายรปภนี่วอนซะแล้ว
ถ้าจอดไว้แบบนี้แล้วหัวหน้าหนูมาเห็น หนูจะโดนว่าเอานะคะ ขอร้องแล้วนะคะ ช่วยขยับรถให้หน่อยค่ะ
โอ้ยเสาสีอยู่ได้จะอะไรกันนะกันหนา ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครต่ำใครสูงเดี๋ยวถ้าท่านประธานคนใหม่เข้ามาเมื่อไหร่ฉันจะประจบประแจงให้เต็มที่เพื่อจะได้ตำแหน่งผู้จัดการมาแล้วก็ไล่เธอออก
อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ ถ้าหนูออกหนูก็ไม่มีงานทำแล้วค่ะ
นั่นมันปัญหาของเธอไม่ใช่ปัญหาของฉันขอตัว
ไม่นะคะ อย่าไล่หนูออกเลยค่ะ หนูขอโทษค่ะ ถ้าไล่หนูออกแล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนส่งให้แม่ล่ะคะ คุณคะ
ไม่เป็นไรนะคะ
เออ
คุณเป็นรปภใหม่ที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
อ๋อ เปล่าค่ะ คุณเชื่อฉันนะ ทำหน้าที่ของคุณต่อไป เพราะมันดีอยู่แล้ว ฉันเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณนะคะ
นี่ยายเด็กใหม่
คะ
เอางานไปจัดเรียงให้ฉันหน่อยสิ
เออแต่ว่างานของหยกยังไม่เสร็จเลยนะคะ
แล้วยังไง งานของฉันสำคัญกว่าพนักงานใหม่อย่างเธอมีอะไรให้ทำก็ทำไป
ขอโทษนะคะ แต่ฉันขอไม่ทำนะคะ
หืมนี่แก คุณวาไม่ได้บอกมันเหรอว่าพนักงานคนไหนขัดใจฉันมันจะต้องโดนอะไร
เออคือ สักครู่นะคะคุณจุ๋ม สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ ท่านประธานคนใหม่มาแล้ว ค่ะค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ คุณจุ๋มคะ ท่านประธานคนใหม่มาถึงแล้ว ตอนนี้รออยู่ที่ห้องประชุมค่ะ
อืมได้เวลาที่ฉันจะเฉิดฉายแล้ว รีบไปต้อนรับท่านดีกว่า พวกเรามาต้อนรับแล้วนะคะท่านประธานยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
ยินดีเช่นกันค่ะ
นี่นี่มันยายรปภคนนั้นนี่ทำไมถึงกลายเป็นท่านประธานไปได้ล่ะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ คนเรามองกันที่ภายนอกไม่ได้หรอกค่ะ แล้วสิ่งที่คุณทำกับฉัน มันก็ไม่ใช่การกระทำที่ควรทำ
ขอโทษนะคะท่านประธานอย่าถือโทษโกรธเคืองดิฉันเลยนะคะ
ไม่อยากให้ฉันโกรธเหรอคะ งั้นฉันขอถามความคิดเห็นของพนักงานคนอื่นๆดีกว่า ว่าการกระทำแบบนี้ของคุณสมควรลงโทษยังไงดี ยังไงดีคะคุณ
เอ่อ ดิฉันว่าเสียค่าปรับค่ะ
ส่วนดิฉันว่าต้องเสียค่าปรับสองเท่า ไม่ถูกพักงาน ก็ถูกไล่ออกค่ะ
นี่พวกเธอมันจะมากเกินไปแล้วนะ เป็นแค่เด็กใหม่ ฉันทำงานก่อนพวกเธอมาเป็นสิบสิบรุ่น อย่ามาปีนเกลียวกับฉันนะ
คุณหยกเขาก็พูดมีเหตุผลเหมือนกันนะคะคุณจุ๋ม
ท่านประธาน นี่แก ไปประจบท่านประธานเพราะหวังอยากจะได้ตำแหน่งสูงขึ้นใช่ไหม
คุณจุ๋มหยุดเถอะค่ะ
เขาไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าเขามีตำแหน่งที่สูงที่สุดอยู่แล้ว
เออ ท่านประธานหมายความว่ายังไงคะ
จริงๆแล้วฉันไม่ใช่ท่านประธานหรอกค่ะ เพราะท่านประธานตัวจริงคือคุณหยกต่างหากค่ะ
อ๋อ เปล่าค่ะ คุณเชื่อฉันนะ ทำหน้าที่ของคุณต่อไป เพราะมันดีอยู่แล้ว ฉันเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณนะคะ
คุณไม่ต้องกลัวถูกไล่ออกนะคะ คนที่ทำดี ทำถูกต้องอยู่แล้ว จะไม่มีวันถูกคนเร็วๆ เอาเปรียบได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ
นี่คุณไปช่วยงานฉันอย่างหนึ่งสิ เดี๋ยวฉันขึ้นเงินเดือนให้ คุณจะได้เอาเงินไปรักษาแม่
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ย ถ้าฉันมีตำแหน่งที่ใหญ่กว่านี้ ก็คงไม่ต้องมาโดนแกล้งแบบนี้
ไม่หรอก ของแบบนี้มันไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหรือหน้าที่ มันอยู่ที่คนมากกว่า
ค่ะ ว่าแต่งานที่จะให้ทำคืองานอะไรเหรอคะ
งานไม่ยากหรอก เดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ
นี่ นี่ท่านประธานแฝงตัวเข้ามาสามวันแล้วเหรอคะเนี่ย
ก็ใช่นะสิคะ เพราะฉันอยากรู้จักนิสัยของพนักงานแต่ละคน แล้วก็ดันไปเห็นอะไรที่มันขัดหูขัดตา ถ่วงความเจริญของบริษัท ฉันไม่ขอเก็บคุณไว้ดีกว่าค่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะคะคุณจุ๋ม อายุก็ไม่ได้น้อยแล้ว คิดให้ได้บ้างนะคะ จะได้ไม่อายเด็ก
ท่านประธานคะอย่าไล่ฉันออกเลยค่ะ ถ้าไล่ฉันออกแล้วฉันจะไปหางานที่ไหนทำล่ะคะ นี่วาช่วยพูดกับท่านประธานหน่อยสิ ท่านประธานคะขอร้องนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน